น้องเล้งนะคะซาเล้งสำหรับเพื่อนเล่นเหรอ วสันนะคะน้องอ่ำ อ่าแม่ผมอาจจะดูไลฟ์สดอ๋อโอเค อ่า <coughs> มันก็ต้องมีเหตุผลสิเอา งั้นก็ โอเคอะขอรับสายก่อนนะจ้าพี่เสถียรมาจ้าขอบคุณค่ะพี่เสถียรจ้าจุ๊บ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 นะคะขอบคุณมากๆนะคะแม่ผมอยู่นครพนมอ๋อโอเคนะคะโอเคจ้านะคะเอ่อ ซาเล้งสนะคะ รอเอาโน้ตบุ๊กที่น้องก่อนครับพี่ตู่นะคะเอาเฮงเหนือสนะคะสติกเกอร์ยังยูยูแบบพี่นี่อยู่นะจ๊ะจ้าสนะคะปกติ เฮงเหนือจะมีประมาณสามคำนอนจบพี่นี่โอ้ แล้วก็เงียบกิ๊บนะคะก็คือน้องก็ดูให้ทุกครั้งแหละค่ะดูจนจบนะแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าพิมพ์ดูอยู่ <laughs> แสดงว่าขี้ขานนอนนะคะ พี่ตู่นะคะครับน้องเล้งนะคะ น้องแก้มคิดถึงเหมือนกันนะคะพี่อาแฮมนะคะซาเล้งใส่เขาจะดูหรือไม่ดูเรื่องของไอซาเล้งเดี๋ยวพูดให้มันเพราะ อ่าสนะคะโดโดสนะคะเอ่อค่ะ ไอ้ไม่ใช่นมสดค่ะพี่ชายซาเล้งค่ะโอ้ยนะคะ เอาสัน อ่าน้องแก้มมาสันคะยังค่ะพี่อาแฮมมาสันนะคะเนาะแม่ผมดาวสันนะคะคนว่าผมมาแม่ผมจะลงจากมาบุรีรัมย์อ๋อโอเคจ้าวสันนะคะเนาะเออพี่เดี๋ยวพี่ว่าแม่ค่อยจัดการครับวสันนะคะเนาะอาแฮมมาสันคะอ้าวน้องแก้มอย่าลืมทานข้าวนะพี่แฮมเป็นห่วงจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บโอ้ยมาสันมาอีกแล้วลดน้ำตาลหวานอีกแล้วโอ้ยมาสันนะคะเนาะเด้อแล้วเพื่อนเธอไปไหน ไอแฮมแค่อกหักจากบ้านพี่นีไปแล้วไม่กลับไม่มาหาพี่นีบอกเด้อว่าสันว่ากลับมาก่อนเข้าใจเปล่า มาเล่นก่อนก็คือมันเกี่ยวอะไรกับอีกแฟรี่นะอกหักจากแฟรี่นะมันเกี่ยวอะไรกับพี่นีโอ้มาก่อนเด้อว่าสัน เพื่อนเธอน่ะโอ้ว่าสันนะเออซาเล้งสันเรียกอย่างเพื่อนเรือเบลอสันนะนะสวัสดีจ้าพี่เล้งกินข้าวอยู่เลยไม่ได้ทักนะคะพี่เล้งโอ้มาสันกินข้าวอยู่เนาะหน่อยกินข้าวอยู่สันอันนี้เนื้อสันฟ้าอีกโบกมาสัน <laughs> โอ้ยแต่ละคนนี่เป็นยังไงเนาะเหรอ <laughs> เฮ้ย จะแมนนอกมาสันจะแมนคักนอกมาสันนะคะเนาะอ้าวเต๊กมาสันพี่นีพี่นีหัวใจหัวใจกันก่อนจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะชอบมากเลยเวลาติ๊กไลฟ์อ่ะติ๊กปิดแล้วติ๊กบอกว่าเนี่ยทำงานอยู่นะ ไม่ต้องไม่อยากให้ใครมาดูความเอ่อความไม่ต้องมาสงสารฉันทำงานฉันทำงานหนักฉันไม่อยากให้ใครมารู้ว่าฉันทำอะไรบ้าง หรอเออพี่นีจะทำอย่างนั้นได้เปล่าคือพี่นีเข้าห้องน้ำเออ มันก็จะบอกไปอ่ะเออไม่อยากให้ใครมาเห็นหรอกกำลังทำอะไรอยู่แต่ว่าเป็นโรคโทรศัพท์อ่ะคืออยากไลฟ์ตอนไหนก็อยากไลฟ์อยากอยากถึงเวลาอาบน้ำก็จะอาบแบบประมาณนี้ก็ต้องปิดภาพไว้แล้วก็ได้ยินเสียงจ้าจ้าอาบน้ำอะไรประมาณนี้ได้ปะ <laughs> เออได้เปล่า อ๋อให้เขาทำงานเราอาบน้ำไงคือมันช่วงเวลาที่แบบ คือในชีวิตเราอะแบบ มันแบบ ได้เปล่าแบบเนี้ยแบบเออแบบปิดไลฟ์ไว้แล้วก็พูดไปก็อาบน้ำจ้าจ้าถูสบู่เออรู้เปล่าเอ้ยเหนือเอ้ยบ้าแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ย <laughs> เมื่อจะชิลมากไงแบบชิลมากอะได้ป่ะ แบบนั้นได้ไหม ซาเล็กซาเช็คสมองด้วยเด้ออันอะไรอะสัอ่าอ่าอาติ๊กภาษาสามสิบเก้านะคะพี่นี่จ้าภาษานะคะพี่ตูนนะคะพี่ติ๊กอ่าพี่ติ๊กสวัสดีครับผมนะคะเอ่อนมสดนะคะพี่เล้งเริ่มอารมณ์มาสันพี่เล้งมาสันเอามีแห้งจางมาสันเอาเป็นอย่างคือเบมากมาสันมีแห้งจางเป็นอย่างนะจ้ามาสันนะคะเนาะซาเล้งสวัสดีนะคะพี่ติ๊กนะคะจุ๊บจุ๊บ วิ่มาสันนะคะเนาะนานาสันพี่ติ๊กสวัสดีจ้านะคะพี่ติ๊กนะคะเจ้าตะวันสวัสดีจ้าเจ้าเล้งสวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บโอ้ยจุ๊บดูหลายสันนะคะเนาะจุ๊บจุ๊บมาสันนะคะเนาะน้ำซอสพี่ติ๊กสวัสดีจ้านะคะพี่ติ๊กนะคะนานาสวัสดีจ้านะคะตัวเล็กสวัสดีนะจ้าพี่ติ๊กสวัสดีนะคะซาเลสเปล่าค่ะไม่ได้ขึ้นนะคะ อ่าว่าสันนะคะจิ๊บน้ำหน่อยเด้อเจเออลืมไปตัวหลังบอกว่าเตือนกับบอกหูเนี่ยโอ้ยลืมไปโอ้เตือนกันเตือนเตือนเตือนกันแน่เด้อสันจิ๊บน้ำกันเด้อสันเฮ้ย เฮ้ย เอฟ ซี บอกก็ต้องเฮ็ด <laughs> โอเคค่ะ